โอ้ยงานพี่มาเอิ้นแหมใส่ดูแต่น้อยร้านโจยันยนต์นี่เนาะเฮ้ย
เอ้า นี่ผู้ใดยืนคุยขยะอิหยังมันคือเอาแอดเถอะบ่ที่นี่ ไปเบิ่งจักบาทกันนะ
เอา โอ้แม่นอีหลีพี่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 ยืนเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะเอาเบิ่งเด็กหมู่ผู้ใดเนี่ย
เอาไปไหนบ้างเลยคุณ
โอ้ยยามาแตะพูเก็ตพุ่นนะโอ้ยย้อนอันโควิดโคดากนี่ละจะเฝ้าถามเถอะยุเขายุเขา
เฮ้ย ก็ฮิตอีหลีว่ะ
ไปไปไป
ไงได้บ่
กินข้าวกินน้ำไป
ไปไป ยุเขาเลยเดี๋ยวนี้ไปหาแนวอยากกินนะ
พอดีพอดีเดี๋ยวผมมีอันนี้ ปลาฝา
ไปอ่ะ
ปลาฝา
ปลาฝาเอาไปเลยมาเสร็จเนาะบัดนี้เนาะ
ปลามือ
วางวางวาง
ว่างว่างไปเลยปะว่างเลยปะ
ปลาฝาเดี๋ยวผัดเผ็ดปลาฝา
ได้ได้ได้
เฮ็ดตู้กินน้ำโอ้
โว้ยไม่เมียไงเฮ็ดซึกกินอีกอยู่
ย ไปเย็นเจียงเจียง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พ่อครับโจมาว่าคนโกสิโรโยบันทาโกกับบ่โกตนาเงินสิใส่กับบ่มีมื้อนี้เพิ่นเดินทางมาจาก ภูเก็ตครับ
ไก่เติบครับไก่เติบ
ไกลเติบ จากผลวิเคราะห์มาแล้วเป็นโรคโควิดบ่เป็นโรคบ่เป็นโรคโควิด
บ่บิดบ่บิดแต่อันนั้นเด้อเอาก็สิบิดพร้อมเด้อเนี่ย
นี่ครับผม เมนูปลาฝาปลาฝาเขาเขาเอิ้นภาษาไทยวางได
ตะพาบ
อืมตะพาบ
ตะพาบน้ำจืด
ตะพาบน้ำจืดนะครับเครื่องก็ได้เตรียมไว้แล้ว น้ำมันครับ น้ำมัน
ใส่พ่อจอกหลอกนี่ละ ถ่ายน้ำมันฮ้อน นี่ครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำเป็นพริกแกงสูตรสมุนไพรใส่ทุกอย่าง
นี่ โอ้ นั่งยืนน้ำลายเบิ่งเฮา
ผัดให้เคียงปรุงมันหอม เคียงเทศมันหอม
โอ้ไผนอนหอมอีหลีเด้บ่ได้บ่เด่นเด้ หอมหึงหึง
หอมอย่างคือหอมอย่างคือแมงวันตอมตัวนี้ <laughs> วัตถุดิบของเฮาลงผัดให้มันสุกน้ำข้าวเยาลงน้ำ
นี่ครับผมนั่นแหละนี่คือปลาฝาเด้อปลาฝาบ้านเฮา
นี่ครับปลาฝานี่ละ
หาได้อยู่เปล่าอันนี้หาได้หาได้อีหลีครับ
ผู้ใดโลกสวยก็อย่าว่ากันเด้อ
ครับ
เติมใบมะกรูดลงไปอีกเพื่อความหอม
ลงแล้วครับ
กระชาย
ใส่
ใส่ลงไป
ไปแล้วครับขั้นตอนต่อไปอิหยังลงเชฟ
ฆ่าเชื้อปรสิตครับโดยการใส่แอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องใส่หลายครับ แต่ว่าถ้ามีเด็กน้อยกินน้ำก็บ่ต้องใส่ อันนี้ฆ่าเชื้อปรสิต
น้ำหมัก สูตรพิเศษของคาราเมลมันปะ
สูตรพิเศษครับ ของแอดคาราเมลเองนี่แหละ
ว้าว พี่น้อง
ผู้ใดอยากกินก็โทรสั่งได้นะครับเด้อ
เป็นเฮ็ดขายครับผม
เห็ดขายเห็ดขายใส่กระปุกขายก็บ่แพงครับปุกละยี่สิบสามสิบบาท ส่งฮอดเฮียนบ่คิดค่าส่ง
เย็นไหมผู้ซิมบัดนี้เออ
เอาซีมซีมบัดนี้
ว้า
ถ้าแซ่บแล้วก็
เป็นยังไง
อืม
ฮ้อนไป
ว่ามันตอนเนี่ยตอนกระใส่
<laughs> ได้ไป
นี่ครับสุดยอดอยู่
โอเคไป
อ่า
สุดยอดเลยวะ
เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักครับบัดนี้
อ่า
ใบกะเพรา
ลง
หอม ถิ่มลงไปนี่ จบบัดนี้
โอเคเลยมั้ย
คนเล็กๆน้อยๆเพราะให้ผักมันยุบจบแล้วครับ
โอ้เซฟคือ
วิธีการกิน
คังแต่ว่า โอ้เด่นออกมาก่อนเลย
บุญครับหอมอดๆอยู่พุ่นโอ้ยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวกดก่อนกดก่อน
มา
เป็นการเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกินข้าวข้าวสวยพี่น้อง กินข้าวข้าวสวยครับผม เอาละครับพี่น้อง ได้เวลาสู้กันการกินแล้ว
มาหิวแห้งแล้วยางมาแต่บุญผู้เก็ดพุ่น
ยังมันจะพูดเจ็ดนี่ครับ ช่วยเย็น เนี่ยมันเห็นเขียวย่ำนั่น
อ่าปากใครอยู่เนาะ
อืม
ซูมหน้าผมอีกแล้วบัดนี้
อืม
เป็นไงรสชาติ
เดี๋ยวครับ
เอาละครับพี่น้อง
อ่ะ
ฝากปิดปิดรายการนะ
ยังไงครับฝากติดตามช่องโจกหมู่บ้านด้วยนะครับเด้อแต่ว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเฮานี่ก็ระวังสุขภาพเด้อ กินผักสมุนไพรหลายๆดูแลสุขภาพในช่วงนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ครับผมกด รับสไครต์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ